ก็
ใช่ครั้งหนึ่ง
ใช่ครับเป็นเรื่องที่ยากมากครับ มีครบทุกรสเลย เป็นแฟนตาซีเรื่องแรกด้วยที่เรารับนะครับมีดราม่า มีโรแมนติกแล้วก็มี comedy ด้วย มันครบทุกอย่าง และบทที่เราได้รับก็เป็นบทที่ท้าทายมากก็คือ เป็นคนที่ ไม่มีหัวใจ ไม่มีวันตาย
อ๋อเกินจริงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อยู่มา หลายพันปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ เป็นสิ่งที่ ท้าทาย แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นงานที่ทำให้คนดูมีความสุขครับ
หมายถึงว่ายากกว่าที่คิดไว้ไหมคะพี่โน่
โอ้ยากมากครับ ยากมาก ต้องทำการบ้านหนักนะครับแล้วก็ การถ่ายทำของดวงใจในมนตราของทีมงานก็ค่อนข้างจะละเอียดมากนะครับคิดว่า คนดูน่าจะคุ้มมากกับงานชิ้นนี้ครับผม
แปลว่าถ้าเราหนักหน่อยไม่เป็นไรใช่ไหมคะพี่โน่
ยินดีครับยินดีแต่ว่า ขอให้งานออกมาดี
เรื่องนี้ก็ต้องใช้เวลาถ่ายทำนานกว่าเรื่องอื่น
ผมว่าน่าจะเป็นปีนะครับ ต้องรอเพราะว่า โหวันหนึ่งถ่ายได้ ไม่เยอะครับเพราะว่ามันละเอียดมากครับ
เรียกว่ากลับมาเจอณิชาอีกครั้งนึงต้องปรับจูนกันใหม่ไหมคะพี่โน่เพราะว่าห่างกันมาสักพัก
จริงๆเราก็เวิร์กช็อปนะครับทำการบ้าน กันมาพอสมควรแต่ว่าพอเปิดกล้องจริงๆแล้วอ่ะมันก็ยังยากอยู่ ต้องทำการบ้านกันเยอะครับทั้งคู่แล้วที่สำคัญเวลาเราเจอกันอ่ะมันไม่ใช่เป็นการโตโน่ณิชามาเล่นด้วยกัน มันคือตัวละครมาเจอกันตัวละครมาเกลียดกันมารักกัน มาร่วมผจญภัยไปด้วยกันใน เนื้อเรื่องในชีวิตของตัวละครนั้นๆนะครับดังนั้นมันก็ เป็นสิ่งที่ ทุกคนต้องทุ่มเทอย่างหนัก
เรียกว่าความสนิทสนมส่วนตัวของเรามันแบบว่าไม่ได้ทำให้ง่าย ง่ายขึ้น
จริงๆแล้วไม่ คือณิชาเขาเป็นคน ใส่ใจกับงานความที่เขาเป็นคนใส่ใจกับงานการเป็นที่เขาเป็นมืออาชีพแบบนั้นมันช่วยในเรื่องของการทำงานให้กับทุกๆคนอยู่แล้วไม่ใช่แค่เรา
อย่างนี้แฟนๆรอจิ้นได้ไหมคะสำหรับเรื่องนี้พี่โน่
ผมคิดว่าเรา งานของเราคือเพื่อทุกๆคนนะครับดังนั้น
ยังไงก็ได้อย่างเงี้ย
รอติดตามแล้วกันครับเพราะว่าเรื่องนี้มันค่อนข้างจะ ฉีก ตัวละครพระเอกนางเอกเขา ค่อนข้างจะมีความเกลียดชังมีความ ไม่ลงรอยกันอยู่เยอะครับในเรื่องของอดีต จนคนคนหนึ่งพกความแค้นมา 2,000 ปีเพื่อจะรอล้างแค้นอ่ะมันคงมีอะไรเยอะ เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันครับ
อย่างนี้เรายังมีเวลาทำแบบว่ากิจกรรมดีๆหรือว่ายังมีเวลาร้องเพลงอยู่ค่ะพี่โน่พอเปิดกล้องละคร
งานร้องเพลงก็ต้องลดลงครับส่วนกิจกรรม โครงการเก็บรัก เราล็อกวันไว้อยู่แล้วครับว่า ทุกเดือน เราจะต้องจัดต่างจังหวัดเนี่ยเดือนละครั้งอย่างน้อยครับ
เพื่อให้มันไม่ชนกับคิวละครของเรา
ใช่เราล็อกไว้อยู่แล้วดังนั้นไม่มีปัญหาครับ
แต่งานเพลงที่ลดลงเหรอคะพี่โน่
ก็เป็นสิ่งที่วางแผนไว้อยู่แล้วครับ ครึ่งเดือนครึ่งปีแรก เราทัวร์คอนเสิร์ตครึ่งปี ปีที่ผ่านมาครับเราเน้นไปในทางด้านเพลงแล้วก็การทัวร์คอนเสิร์ตทั้งต่างประเทศแล้วก็ในประเทศ แต่ว่าปีนี้ เราตั้งใจไว้อยู่แล้วว่ามันจะต้องเป็นเรื่องของการแสดง
แต่ว่าไม่ได้พักไปเลยใช่ไหมคะพี่โน่คือเวลาว่างก็คือยังไปร้องเพลงได้อยู่หรือว่า
ก็น้อยนะครับก็รับลง งานใหม่ๆแทบจะไม่ค่อยรับแล้วครับเพราะว่าผมอยากจะโฟกัสที่ การแสดงเป็นหลักครับ ในตอนนี้
ก็คืออาจจะต้องใช้เวลาทั้งปีไปอย่างนี้เลย
ใช่ครับเพราะว่าละคร2เรื่องนะ ช่อง3เรื่องนึงแล้วก็ช่องวันกำลังจะเปิด ปลายเมษามันก็7วันแล้ว
ทีมเราเหรอคะพี่โน่ทำยังไงคะหรือว่าเขาก็ไป
อ๋อเราเตรียมการไว้อยู่แล้วไง
รับ แต่ว่าไม่ได้ไป
เราเตรียมไว้อยู่แล้วเงินเก็บต่างๆเราดูแล ซึ่งกันและกันอยู่แล้วครับ
ถือว่าไม่กระทบอะไรเลย
ก็คงจะได้เงินน้อยลงกันทุกคนแต่ว่า เพื่อสิ่งที่ดีที่สุดของคนดูเพื่อสิ่งที่ดีที่สุดของงาน เราต้องทำอย่างนั้นครับผม